สวัสดีครับ แนะนำสินค้า Ridgid นะครับวันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวสายเคเบิลของเครื่องทะลวงท่อ ซึ่งจะเป็นอีก product หนึ่งอีกสินค้าหนึ่งที่ จะมีโอกาสที่ผู้ใช้งานจะ ต้องซื้อไปใช้เพิ่มเติมได้ใน สอง กรณีแหละนะครับหนึ่งก็คือ ซื้อสายเคเบิลเพิ่มในกรณีที่จำนวนสายเคเบิลที่ซื้อไปพร้อมกับเครื่องในครั้งแรกเนี่ยความยาวไม่ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งลูกค้าก็สามารถซื้อสายเคเบิลเพิ่มจำนวนนะครับให้ได้ระยะความยาว ให้เหมาะหรือให้พอดีกับที่ลูกค้าต้องการจะใช้ได้ แต่ต้องไม่เกินสเปคของเครื่องกำหนดนะครับนะครับ และ สอง ในกรณีที่ลูกค้าใช้เครื่องทะลวงท่อ Ridgid แล้วเอาไปใช้งานแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดสายขาดสายบิดเสียรูป หรือในกรณีที่ตัว เนี่ยฮะ pin lock นะครับของสายด้านฝั่งที่เป็นตัวผู้เนี่ย มันเกิดการชำรุดแล้วมันไม่ไม่ทำงานหรือไม่ไม่เด้งแล้วอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะล็อกสายเคเบิลหรือล็อกหัวได้ อย่างเงี้ยก็จะไม่แนะนำให้ใช้งาน เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะซื้อสายเคเบิล เส้นใหม่นะครับสายใหม่เอาไปใช้งานทดแทน